อริยสาวก ผู้มีความรู้ ได้พบพระอริยะ ฉลาดอบรมดีแล้ว ในธรรมของพระอริยะ พบสัตตบุรุษ ฉลาดอบรมดีแล้ว ในธรรมของสัตตบุรุษ ย่อมรู้ธรรมที่ควรใส่ใจ หรือไม่ควรใส่ใจ อริยสาวกนั้น รู้ธรรมที่ควรใส่ใจ หรือไม่ควรใส่ใจ ย่อมไม่ใส่ใจถึงธรรม ที่ไม่ควรใส่ใจ ใส่ใจถึงธรรม ที่ควรใส่ใจเท่านั้น ธรรมที่ไม่ควรใส่ใจ ซึ่งอริยสาวกไม่ใส่ใจ เป็นอย่างไร คือ เมื่ออริยสาวกนั้น ใส่ใจถึงธรรมเหล่าใด อาสวะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญ ภวาสวะ ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญ อวิชชาสวะ ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญ เหล่านี้ คือธรรมที่ไม่ควรใส่ใจ ซึ่งอริยสาวกไม่ใส่ใจ ธรรมที่ควรใส่ใจ ซึ่งอริยสาวกใส่ใจเป็นอย่างไร คือ เมื่ออริยสาวกนั้น ใส่ใจถึงธรรมเหล่าใด อาสวะที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ภวาสวะที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป อวิชชาสวะ ที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป เหล่านี้ คือธรรมที่ควรใส่ใจ ซึ่งอริยสาวกใส่ใจ อาสวะ ที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และอาสวะ ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป เพราะอริยสาวกนั้น ไม่ใส่ใจถึงธรรม ที่ไม่ควรใส่ใจ ใส่ใจถึงธรรมที่ควรใส่ใจ อริยสาวกนั้น ใส่ใจโดยแยบคายว่า อุปาทานขันธ์ห้านี้คือทุกข์ หมายถึงสภาวะน่ารังเกียจไร้แก่นสาร ตัณหานี้ คือเหตุเกิดของทุกข์ นิพพานนี้คือความดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปดนี้ คือทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ เมื่ออริยสาวกนั้น ใส่ใจโดยแยบคายอย่างนี้ สังโยชน์สาม คือสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่าเป็นตัวตน วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย และศีลปตปรามาส ความยึดมั่นศีลและวัตรนอกศาสนา ย่อมสิ้นไป เหล่านี้เรียกว่า อาสวะที่ต้องละด้วยโสดาปัตติมรรค อาสวะที่ต้องละด้วยการสังวรเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว สำรวมด้วยการสังวรในจักขุนทรีย์ เมื่อเธอไม่สำรวมอยู่ อาสวะและความเร่าร้อน ที่ก่อความลำบากจะเกิดขึ้น แต่เมื่อเธอสำรวมอยู่ ย่อมไม่มีแก่เธออย่างนี้ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว สำรวมด้วยการสังวรในโสตินทรีย์อยู่ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว สำรวมด้วยการสังวรในคานินทรีย์อยู่ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว สำรวมด้วยการสังวรในชิวหินทรีย์อยู่ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว สำรวมด้วยการสังวรในกายินทรีย์อยู่ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว สำรวมด้วยการสังวรในมนินทรีย์อยู่ เมื่อเธอไม่สำรวมอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนที่ก่อความลำบากจะเกิดขึ้น แต่เมื่อเธอสำรวมอยู่ ย่อมไม่มีแก่เธออย่างนี้ เหล่านี้เรียกว่า อาสวะที่ต้องละด้วยการสังวร